สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะจ๊ะกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ๊ะทุกๆคนทั้ง เอฟ ซี ใหม่ทั้ง เอฟ ซี เก่าเนาะจ๊ะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่เขามาให้กำลังใจเนาะจ๊ะก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ๊ะมื้อนี้ก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี มัดรวมเนาะจ๊ะไม่พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ๊ะของวันที่แปดเนาะเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนที่จะไปรับชมเฮากลับมาเบิ่งผลของวันที่เจ็ดกันก่อนเนาะจ้ะผลของวันที่เจ็ดลาวสตาร์หกเก้าแปดเนาะหกเก้าแปด หกเก้าแปดก็เข้าตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นหก ฟันหกรูดวิ่งหกเนาะจ้ะเนาะแต่ตัวจอสองตัวเฮาบ่มาเนาะจ้ะแต่ได้ล่างวันมีเก่าเนาะเก้าแปดกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดก็เข้าแต่ตารางวันเนาะจ้ะตัวจอเฮาก็หลุดเนาะจ้า ลาว วี ไอ พี ศูนย์ห้าห้า เข้าตัวเด่นหาเนาะจ้ะเด่นห้ารูดวิ่งห้า ตัวจอเฮาบ่มีเนาะจ้ะมีแต่หาศูนย์หาสามหาหกหาแปด หาหาบ่มีเนาะจ้ะเฮาขามมาเป็นหาหกเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า สี่ศูนย์สี่ศูนย์เฮาก็บ่มีเนาะมีแต่หาศูนย์ หลุดไปเนาะจ้ะเนาะเฉียดฉิวเนาะจ้ะเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี แปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ตัวจอเฮาบ่มีเนาะจ้ะแต่ในตารางวันมีเก้าสี่ตรงๆเนาะจ้ะเนาะ สองห้า หาสองกับบ่มีเนาะจ้ะถ้ามีหาสองอาจจะได้เป็นตัวกลับเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะ เข้าตารางวันสองส่วนตัวจอเฮาบ่มาเลยเนาะจ้ะแต่ว่ารูดวิ่งเด่นฟันเฮามาหมดเลยเนาะจ้ะหกห้า ฟันหกรูดวิ่งห้าหกเนาะจ้ะเนาะส่วนในตารางวันก็มีเก้าสี่เนาะจ้ะแอดก็ได้ย้ำอยู่ในคลิปอยู่เนาะจ้ะว่าในตารางวันสามารถมาจับได้เนาะจ้ะเนาะจับคู่หรือว่าจะเอานำไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ กะคลิปนี้ก็เขารูดวิ่งเนาะจ้ะเขารูดวิ่ง คือในคลิปเฮาก็เน้นอยู่แล้วว่ารูดวิ่งเนาะจ้ะเนาะตัวจอเฮามันเข้ายากแน่กะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะแต่ว่าสายรูดสายวิ่งก็บ่พลาดเนาะจ้ะเนาะก็ยินดีนำสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาไปตามต่อของวันที่แปดเนาะจ้ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะก่อนที่จะรับชมแนวทางวันที่แปดก็ฟังคำเตือนนะจ๊ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงรับชมอย่างมีสติเนาะ แนวทางมีเขามีรูดนะจ๊ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยยิบค่อยจับนะจ๊ะ วันที่แปดเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี แอดก็จะให้เป็นเด่นที่ ห้ากับศูนย์ โอ้แอดเขียนผิดจ้ะ เด่นที่สี่กับสาม ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ สี่กับสามชัดบ่บ่ชัดเดี๋ยวแอดเขียนให้ไหมเนาะจ๊ะขอโทษขออภัยหลายๆ ฟันสาม สี่สามฟันสามรูดวิ่ง สามกับสี่ส่วนในตารางให้เป็นสองกับแปด ห้าหก ส่วนตัวเจาะก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่แปด สามศูนย์สามหนึ่ง สามสอง สามห้า เน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะ สองตัวเน้นไปกลับทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะ ตัวที่เน้นนะจ๊ะเนาะ สี่สอง สามศูนย์สี่แปดเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะจ๊ะถ้าบ่มักก็ผ่านนะจ๊ะแนวทางมีเขามีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันนะจ๊ะจับคู่ในตารางวันก็ได้หรือว่าจะนำตัวเด่นกับตารางวันมาจับคู่กันก็ได้หรือว่าสามารถนำในตารางวันไปรูดไปวิ่งนะจ๊ะสายรูดสายวิ่งนะจ๊ะเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะจ๊ะเพื่อมีตัวถึกอกถึกใจถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางได้นะจ๊ะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะจ๊ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปคลิปต่อไปเนาะมีแนวทางดีๆก็สิมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกเช่นเคยนะจ๊ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคนะจ๊ะมีลาภเนาะลำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ๊ะ ไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ